こんにちは。お久しぶりです。ไม่ได้เจอกันนานแล้ว วันนี้ลองคิดดูเรื่องขอบคุณในภาษาญี่ปุ่นครับ คือありがとうございますกับありがとうございましたต่างกันอย่างไรอีกครับ ถ้าดูหนังสือเรียน บางคนพูดว่าขอบคุณありがとうございますแต่บางคนพูดว่าありがとうございましたแต่ดูภาษาไทยแปลว่าอะไรอะไรก็ขอบคุณますกับましたต่างกันอย่างไร ก็ますましたว่าติดกับคำกริยาและถ้าติดますหมายความว่าเรื่องปัจจุบันหรืออนาคตถ้าましたเป็นอดีตเช่น来月日本に行きます来月เดือนหน้าจะไปญี่ปุ่นเดือนหน้าเป็นอนาคตเลย行きますไปอนาคตครับแต่ว่าถ้าเดือนที่แล้ว先月日本に行きましたเดือนที่แล้วไปญี่ปุ่นมาอันนั้นเดือนที่แล้วอดีตเลยต้องเป็น行きましたครับ行きますปัจจุบันอนาคต行きましたอดีตありがとうございますありがとうございましたก็เหมือนกันกับถ้าพูดว่าありがとうございますคือตอนนี้ยังไม่ได้จบ หรือว่า ครั้งนี้จบแต่อนาคตก็มี ถ้าอย่างนั้นพูดว่าありがとうございますแต่ถ้าพูดありがとうございましたอันนั้นเรื่องอดีตเรื่องจบแล้ว ลองคิดตัวอย่างดูครับเช่นถ้าคุณเป็นนักเรียน ไปโรงเรียนทุกวันทุกวัน วันนี้เรียนจบแล้วพูดกับครูอย่างไร ก็วันนี้จบแล้วแต่พรุ่งนี้ก็เรียนพรุ่งนี้ก็เจอกันเลยต้องพูดว่าありがとうございます先生ありがとうございますまた明日แบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้าย วันนี้จะจบแล้วไม่เรียนกับครูแล้ว วันสุดท้ายพูดกับครูว่าอะไรありがとうございましたกับ อนาคตไม่มีแล้วจบแล้วเลยありがとうございましたครับถ้าคุณไปญี่ปุ่นและซื้อของ แล้ว พนักงานพูดว่าอะไร น่าจะพูดว่าありがとうございましたครับありがとうございましたรูปอดีตคือจ่ายเงินแล้วเรียบร้อยแล้ว อันนี้เสร็จแล้วเลยありがとうございましたครับ แต่ว่า คุณไปร้านนี้บ่อย พนักงานก็จำคุณแล้ว คุณมา หลายครั้งแล้วน่าจะอนาคตก็มา พนักงานเปลี่ยนเขาพูดว่าありがとうございますหรือว่าいつもありがとうございますいつもคือเสมอตลอดเวลาครับ ตัวอย่างอีกหนึ่งคือ เวลารับของขวัญจากคนญี่ปุ่น คุณต้องพูดว่าอย่างไรครับ เวลารับของตอนนี้ คือ ถ้าของกินยังไม่ได้กิน รับเฉยๆเลยว่าไม่ใช่ของกินก็ยังไม่ได้ใช้ตอนนี้เพิ่งรับ พูดว่า ありがとうございますครับก็ยังไม่ได้กินยังไม่ได้ใช้ครับ แต่ว่า รับแล้วและ วันหลัง เจอเขาอีก ตอนนั้นพูดว่าこの前はありがとうございましたこの前เมื่อวันก่อนありがとうございましたครับคือ อดีตแล้วครับ ถ้าพูดว่าこの前はありがとうございますคนที่อาจจะรู้สึกว่าเมื่อวันก่อนขอบคุณแล้ว แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณ เอาอีก อาจจะรู้สึก แบบนี้ครับありがとうございますกับありがとうございましたต่างกันว่าましたเป็นรูปอดีต ภาษาไทยไม่มีรูปอดีตเลยสำหรับคนไทยเข้าใจยากนิดหน่อยแต่ว่า ถ้าพูดありがとうございますคือ เรื่องอนาคตหรือว่า หลายครั้งหลายครั้งรูปปัจจุบันนะครับแต่ถ้าพูดว่าありがとうございましたเรื่องอดีตจบแล้วไม่เกิดขึ้นแล้วถ้าผมทุกคนดูคลิปที่ผมทำทุกครั้งทุกครั้งยังไม่จบอนาคตก็มีก็เลยวันนี้ผมพูดกับทุกคนว่า皆さんいつもありがとうございます。じゃあまた。ครับ。